พงพากันต mm ั hmm. mm. Mm ้งอกตั้งใจทำอะไรนี่มันต้องตั้งใจมันจึงสำเร็จรูุลวงไปได้เราทำอะไรลงไปทำไม่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จแน่เพราะว่าอุปสรรคมันย่อมมีอุปสรรคนี่แหละทำให คนเรานั่นเป็นคนดีได้หรือเป็นคนชั่วได้ได้ทั้งสองทางถ้าผู้ได้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ก็เป็นผู้ดีได้มีสติมีปัญญาถ้าผู้ได้ฝ่าฟันอุปสรรคไปไม่ได้ก็ถอยหลังเข้าครองกลายเป็นคนเลวไปอเ็็นอย่างนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนนั่นนะ พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลกมาแล้วตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน่นตามประวัติแล้วพระองค์ทำอะไรนะั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆเอาให้ลุล่วงไปจนได้ไม่อ้างการอ้างเวลาไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเน็ดเอยแต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทําอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเช่นนี้แล้วพระองค์ก็ลงมือทําไปเลยแหละอันธรรมดาพระพุทธเจ้านผู้สร้างบารมีปาถนาเป็นพุทธเจ้านัน่นนะท่านทำความดีอะไรอะไรท่านก็มุ่งให้ได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาบยศสรรเสริญในความสุขใดในโลกอันหมดนั้นท่านตัดออกไปหมดเลยรวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้แก่กล้าขึ้นไปเพื่อจะได้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกนี่พระองค์ตั้งใจลงมาอย่างนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์ตุนนะ เพราะฉะนั้นพระบารมีก็จึงค่อยแก่กล้าแล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ <c oughs> ถ้าว่าพระองค์ไม่ตั้งพระไัยให้หนักแน่นลงไปอย่างว่านี้แล้วพระบารมีธรรมก็จะไม่เต็มง่ายเลยอ <c oughs> แต่พระอที่ตัดบางท่านบางคนเมื่อสร้างบารมีไปไป เกิดท้อใจขึ้นมาแล้วใจอ่อนแอเมื่อไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ตนเกิดขึ้นในยุคนั้นนะ่ะก็ข้าพระองค์นี่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามาแล้วแล้วนานสักเท่าไหร่บารมีของข้าพระองค์นี้ถึงจะเต็มได้ พระพุทธเจ้าเล็งยานดูแล้วก็ตรัสบอกว่ายังเท่านั้นกลับเท่านี้กลับถึงจะเต็มได้อย่างนี้ใจเกิดท้อถอยขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะสร้างบาร,รมีไปให้นานถึงปานนั้นได้ก็เลยอธิษฐานใจกลับมาบำเพ็ญสาวกบาร,รมีเอา มาเจริญศีลสมาธิปัญญาไปบางทีท่านก็ได้สำเร็จอรหันในชาตินั้นไปเลย <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละไม่ว่าใครๆแหละการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันิบาตอันนี้นะเมื่อมามองดูชีวิตอันนี้แล้ว เห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยุ่งยากเต็มไปด้วยอุปสรรคความขัดข้องนานาประการคําว่าอุปสรรคนั้นน่ะถ้าว่าตรงๆก็ได้แก่ความทุกข์นั่นเองหลยเอาทำอะไรลงไปแล้วบางอย่างก็ไม่ได้สมหวังเลยอย่างนี้เอาก็มานั่งปรับทุกข์กับตัวเองแล้ว โอ้ยเราทำอย่างนั้นลงไปแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่ทุกข์เปล่าๆทำการค้าขายไปก็ขาดทุนย่อยยับมนูนี่หรือทำนาทำสวนเอาเกิดแรงเกิดแห้งขึ้นมาไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยหรือปลูกพืชอะไรลงไปในพื้นดินลงไปแล้วก็ มีสัตว์มากัดกินเป็นอาหารไปเสียหมดก็ไม่ค่อยได้รับผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอย่างนี้มื่อนี้แหละคำว่าอุปสรรคของชีวิตนะ่ะอันนั้นเรียกว,ว่าอุปสรรคภายนอกมันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเพราะชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ ถ้าขาดปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงเสียมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยเช่น mm hmm. ขาดอาหารนี่สำคัญมากทียวะร่างกายอันนี้เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วอยู่ไม่ได้เลยเป็น mm hmm. อย่างนั้นมีอาหารถ้าขาดผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ได้อีกแหละ mm hmm. มีอาหารมีผ้านุ่งผ้าหม่มเอาขาด อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลับนอนป้องกันฝนลมแดดสัตว์ที่มีพิษต่างๆหมู่นี่นะขาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะเป็นอย่างนั้นวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปขาดยุกยาก็ไม่ได้อีก โรคบางอย่างนั้นถ้าไม่รักษาไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายก็มีไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ยจึงด้่ชื่อว่าเป็นที่อาศัยของชีวิตนี่มันจะขาดไม่ได้เลยต่างแต่ว่าบางคนก็รู้จักประมาณ อย่างนี้แหละเช่นอย่างมาประพฤติพรหมจรรย์เป็นนักบวชอย่างนี้ก็เรียกว่าตัดทอนความอยากในปัจจัยสี่นั้นให้น้อยลงไปเช่นอาหารเราก็ฉันหรือว่ารับประทานเพียงวันละมือ้อหรือว่าวันละคาบเท่านั้นก็พอประทาังชีวิตอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งนี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว ไม่ไหวจะไปทานมือเดียวอ่ะไม่ไหวอ้างว่าทำการงานหนักเน็ตเหนื่อยเมื่อยล้าถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วไปไม่ไหวอืเ mm. ป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนักบวชนี่จึงชื่อว่าเป็นผู้มีภาระอันเบาไม่หนักเหมือนผู้ครองเรือนน เป็นนักบวชถ้าว่าไปบริโภคอาหารมากๆเหมือนอย่างชาวบ้านนั่นก็เป็นนักบวชไปไม่ได้เพราะว่าเป็นนักบวชนี่มันมีวินัยห้ามไม่ได้ให้ทําการค้าการขายไม่ได้ทําไรไถนาอะไรเลยดังนั้นนักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้วางระเบียบลงพระองค์พาพุทธบริษัททั้งหลายดาเนินมาเลยทีเดียวแลย พระองค์และเป็นตัวอย่างนะ,อ,ะองค์กฉันมือเดียววันหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้เลยแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามมีตามได้ไม่ได้ขนขวายอะไรมากมายสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วนะมีคนมีศรัทธาก็สร้างถวายพระองค์ก็อยู่ไปส่วนมากนั่น ก็อยู่ในระหว่างพรรษารนี่แหละแล้วออกพรรษารแล้วส่วนมากก็พาพระสาวกทั้งหลายเที่ยวจาริกไปบ้านน้อยเมืองใหญ่อ,อาศัยอยู่ตามลูกขมูลล่มไม้นั่นแหละเป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์และพระสาวกทั้งหลายแต่ในคัางนั้นนะวันนี้ชาวบ้านรู้ข่าวเข้า พากันออกไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรมก็นั่งพื้นดินนั่นแหละฟังธรรมอ่ะใครจะไปสร้างเสนาสนะต้อนรับไว้ทันกับเวลาอย่างนั้นไม่มีเพราะนั้นจึงปรากฏในตำรานั้นว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเอาลูกยังเล็กอยู่นี่นะติดไปด้วยไปฟังเทศพระพุทธเจ้า ไปแล้ววันนี้ก็ไปผูกเปลใส่จอมปลวกนั่นหลังจอมปลวกนั่นเอาลูกนอนอยู่บนเปลนั้นลูกมันก็นอนหลับไปแม่ก็นั่งฟังทำไปในทันใดนั้นงูเห่าตัวหนึ่งอยู่ในพงจอมปลวกนั้นเลื่อยออกมามากัดเอาเด็กนั้นล้องกี้กเท่านั้นแล้วเด็กนั้นก็สลบไปเลยฝ่ายแม่นั้นรู้ว่างูกัดลูก แทนที่จากกวีกวาดไปอุ้มเอาลูกมารักษาพยาบาลไม่เลยนั่งฟังเทศเฉยเมื่อพระอ,องค์เจ้าแสดงธรรมจบลงหญิงคนนั้นก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลเมื่อปฏิญ,ญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้วก็จึงได้ลุกไปอุ้มเอาลูกนั่นมา แล้วมาอธิษฐานถึงบุญบารมีกุศลความดีอะไรที่ตนกระทำมาหากมีจริงขอให้พิษงูนี่จงหายออกไปจากร่างกายลูกของเราในบัดนี้อธิษฐานแล้วก็เอามือลูกตั้งแต่ศรีรษะลงไปจนถึงเท้านุันพิษงูก็ออกไปจากร่างกายของลูกหญิงคนนั้นจนหมด เด็กนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาได้นี่แสดงว่าพระศาสดาทรงโปรดไปอยู่ในป่าอย่างอยู่แบบง่ายๆจริงๆเนี่ยนัย่นแหละว่าเอาใบไม้ลองผ้าปูาาปนั่งผูนอนลงไปแล้วก็นั่งก็นอนตามพื้นดินนั้นไป อันนี้มันก็น่าคิดอยู่พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์เมื่อเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของพระองค์บ่อยๆก็ทำให้เรานั่นเป็นผู้มักน้อยสันโดษเข้าไปเ<น>พราะในฐานะที่เราเลื่อมใสเราถึงได้มาปฏิบัติต,ตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้าหรือมาบวชเรียนเขียนอ่านในวัดฟาศาสนานี้ เป็นอย่างนี้แหละปฏิปทาในพุทธศาสนานี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงไว้นั่นแหละคือเป็นผู้มักน้อยสันโดษมักน้อยนีนหมายความว่าชอบอยากจะให้กิเลสตัณหาบาปธรรมมันน้อยไปจากจิตใจเลื่อยไปไม่อยากสะสมกิเลสบาปธรรมให้หนาแน่นขึ้นในใจิตใจ เว้ามาสันโดษนั้นยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ก็หมายถึงปัจจัยสี่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละอันนี้บางคนก็ตีความหมายผิดไปเอ้ถ้าไปให้ยินดีกับสมบัติที่มีอยู่แล้วนั้นไม่หามาเพิ่มเติมอีกมันก็อดสิพอ่ะน,นี่มันตีความหมายผิดไปอ่ะ ความจริงไม่ได้หมายอย่างนั้นหมายว่าเมื่อเราแสวงหาทรัพย์สมบัติเข้าของอันไรได้มามากเท่าใดน้อยเท่าใดแล้วเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ในสมบัติที่ตนหามาได้นั้นไม่เพ่งเล็งทะเยอทยานอยากจะได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอันนั้นมันจัดเป็นความโลภนี่แหละคำว่า รือสันโดษยินดีตามมีทำได้นั้นมีความหมายอย่างนี้ไม่ควรที่จะเข้าใจผิดไปคนเรานะถ้าไม่ทําการทํางานแล้วมันก็ไม่มีจะกินแหละไม่ว่าใครอ่ะอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม่นักบวชเนี่ยบวชขมา,าขลักขี้คลานไปบินทบาตอย่างนี้นะ แล้วชาวบ้านเขาจะเอาเวลาไหนก่อนขวายจัดอาหารการชั้นมาเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะชาวบ้านเขาก็ยุ่งยากในการทําการทํางานทามาหาเลี้ยงชีพทุลรนทุรานวายยิ่งกว่านักปวดหลายเท่าเลยดังนั้นเนยพระศาสดาจึงได้พาพระสาวกเสด็จบินทบาทเป็นกิจวัตรเลย ข้อที่ว่าที่ทรงสั่งสอนให้ทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายนั่น,น,นแหละเป็นคุณธรรมมันสำคัญอันหนึ่งอันนี้นะก็หมายความว่าเราเดินมินทบาทไปตามกรอกตามซอยถนนหนทางอันที่มีหมู่บ้านเรียงลายกันอยู่ใครเขามีศรัทธาเขากดเกรียมจัดข้าวอาหารอะไรมาใส่บาทให้ มันกงง่ายขึ้นหน่อยเดียกว่าไปอยู่ใกล้บ้านเขาเลยอย่างนั้นใครไม่มีศรัทธาก,ก็แล้วไปนี่เรียกว่าทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาใส่บาตรให้ได้เท่าไรเราก็มาพิจารณาบริโภคคบฉันเท่านั้นถ้าหากว่าผู้ใดได้มากหน่อยนึงก็จะเฉลี่ยแบ่งปันให้เพื่อน ที่ได้บินอาหารวินทบาทน้อยนั้นอันนี้หมายถึงบางแห่งบางที่ไม่มีโรงครัวเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปวินทบาทมาอย่างนี้นะเมื่อมารวมกันฉันแล้วอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเนะี่ยใครได้น้อยผู้ได้มากก็ต้องเฉลี่ยให้ผู้ได้น้อยนั้นให้ได้ครบได้ฉันเหมือนกัน อันนี้เป็นคุณธรรมของนักบวชถ้านักบวชเราใดหากไม่ประพฤติอย่างนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนักบวชเหล่านั้นย่อมเจริญไปไม่ได้เลยย่อมสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลยอ่าเป็นอย่างนั้นแม้ชาวบ้านก็เหมือนกันเลยบ้านใกล้ถัดเรือนเคียงกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ไม่เหลียวแลกันเลยอ่ะ ใครจะเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่เดี๋ยวแลกันอย่างนี้นะมันก็จะไปสามัคคีกันได้อย่างไรอะ่ะเวลาฝ่ายหนึ่งเก็บใครได้ป่วยลงก็ไม่กวีก็าวาดไม่ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าว,าวอะไรอย่างนี้นะมันก็สามัคคีกันไปไม่ได้แล้วก็แตกสามัคคีกันแหละหรือว่าใครตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไรผู้ที่ มีฐานะดีก็ไม่เดียวแลถึงจะเป็นญาติกันก็ตามอย่างนี้นะมันก็เป็นญาติกันยืดเดียวไปไม่ได้เลยบรรดาชาวบ้านทั้งหลายและเพื่อนบ้านใกล้ถัดด้าเลียงกันก็เหมือนกันนะถึงจะไม่ได้เกิดในวงตระกูลเดียวกันก็ตามถ้าหากว่าเราถือทำเป็นใหญ่แล้วเราต้องดูแลกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ผูกมิตรไมตรีจิตต่อกันดีกว่าเป็นศัตรูกันนี่เราถือธรรมเป็นใหญ่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าถือโลกเป็นใหญ่หรือว่าถือกิเลสเป็นใหญ่แล้วมันก็นําเอาลัทีเห็นแก่ตัวนั่นแหละเข้ามาใช้ต่อกันเลยแบบนี้นะตัวใครตัวมันไปอย่างนั้นนะอันนั้นไม่เป็นธรรมเลยพระศาสดาไม่ทรงสั่งสอนเลยแบบนั้นนะ เราต้องเอื้อเฟื้อเกือ้อกูลกันแม่ในวัดวาอารามน,นี่เนี่ภิกษุสามเณรชายยกชายกาอยู่ด้วยกันมากงมากนี่นะใครรู้ว่าใครเจ็บใครได้ป่วยลงอย่างนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวกันเจ็บป่วยมากน้อยเพียงใดเมื่อทราบแล้วก็ไปบอกท่านผู้ปกครองหมู่คณะให้ทราบเช่นนี้ เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็จะได้หาทางช่วยเหลือเยียวยากันไปพอนำไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาลถ้าพอช่วยเหลือแก้ไขกันอยู่ในที่อยู่ที่อาศัยก็แก้ไขกันไปอย่างนี้แหละเราจึงอยู่รวมกันได้เป็นหมู่เป็นคณะกรองดองสามคัคคีรักใคร่นับถือกันและกัน เมื่อเราปองรองสามคัคคีกันได้อย่างนี้แล้วการปฏิบัติธรรมการเจริญสรรมะวิปัสสนานี่มันก็ไปได้คล่องแคล่วเลยต่างคนต่างก็เจริญเมตตาไมาตรีจิตคิดให้ผู้อยู่ใกล้ชิดกันนี่เป็นสุขทุกข์ทวนหน้าไปเลยไม่คิดลำเอียงว่ายินดีกับคนโน้นเกลียดคนนี้ ไม่ไม่ใช้ความลำเอียงอย่างนั้นถ้าไปลำเอียงอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ <c oughs> นี่ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจไว้นี่คุณน,ำำน,นะนรรมคำสอนของพุทธเจ้านะถ้าหาว่าคนหมู่ใดเราได้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แล้ว คนหมู่นั้นเหล่านั้นย่อมอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้แม้จะอยู่มากด้วยกันก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างสงบระงับทีเดียวแหละใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่ของตนไปผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเรีเรยนเช่นผู้บวชเข้ามาใหม่อย่างนี้นะก็ตั้งอกตั้งใจท่องบนจดจำเอาลักสูตร แห่งพระธรรมวินัยให้มันเต็มความสามารถของตนและท่องจำเอาให้ได้ไม่ใช่ว่าเราบวชมาพอแต่ตามรพเนยียเฉยๆบางคนก็คิดว่าบวชมาให้พ่อให้แม่เขาว่าไม่ทราบว่าบวชให้แบบไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายเลยเพียงแต่ว่าได้บวชเข้ามาแล้วก็ถือว่าบวชให้พ่อให้แม่อย่างนี้ก็มีอ๋อ คำวบวชให้พ่อแม่มันก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งนี้ <c oughs> ถ้าเราบวชเพื่อจะตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จริงๆนะบวชแล้วก็ต้องตั้งอ,อกตั้งใจเรียนทำวินยัยแล้วสำรวมตนตามทำวินัยนั้นด้วยดีไม่ล่วงทำล่วงวินยัยรักษาตนให้ตั้งอยู่ในความสงบด้วยดี ขยันมันเพียนทำข้อวัดปฏิบัติไม่เกียจครั้นตามระเบียบของวัดเช่นตื่นดึกลุกเช้าให้ทันเวลาทำกิจวัตรเช่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่อย่างนี้นะแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานใจลงไปพายายามอย่าให้ขาดอ,อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการบวชมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล แล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่มารดาบิดาเพื่อต่อบุญแทนคุณท่านฝ่ายมารดาบิดาเมื่อเห็นลูกของตนนั้นประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินัยตั้งอยู่ในความสงบไม่เพลิดเพลินมัวเมาไปในทางที่ไม่ดีไม่งามอย่างนี้แล้วพ่อแม่ก็ดีอกีใจหลายอ แม้ว่าลูกนั่นจะประมาทพลาดพังตนมาแต่ก่อนบวชพ่อแม่ก็ยอมยกโทษให้เลยเรียกว่าให้อภัยอ่ะนี่แหละเรียกว่าเราบวชมาเพื่อ,อตอบบุญแทนคุณท่านค่าข้าวป้อนและน้ำนมเราเป็นหนี้บุญคุณของท่านต้องระลึกไว้เสมอพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบวชนี่แหละ เป็นการใช้หนี้บุญคุณค่าเข้าเพราะและน้ำนมจากมารดาบิดาได้เป็นเป็นอย่างดีกลัวการตอบบุญแทนคุณโดยวิธีอย่างอื่นเช่นอ,อย่างคู่ครองเรือนอย่างนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <c oughs> ด้วยปัจจัยทั้งสี่เหล่านั้นเอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามแหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าก็ยังสู้ผู้บวชเข้ามาแล้วพอพึติพรมจันท์ให้เป็นไปด้วยดีไม่ได้ <c oughs> เพราะว่าผู้บวชเข้ามาเนี่ยเมื่อทําดีแล้วได้บุญกุศลหลาย <c oughs> แล้วก็แักจูงมารดาบิดาให้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลได้แนะนำให้มารดาบิดาละความเห็นผิดตั้งอยู่ในความเห็นถูกได้ ้าหากว่าบวชไปนันอาไปนะมีความรู้ความฉลาดในธรรมในวินยัยนี่ก็สามารถเพื่องความเห็นผิดของมารดาบิดาได้ให้มารดาบิดาได้เห็นถูกได้ปฏิบัติถูกได้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ไปเพราะฉะนั้นนะจะงว่าการบวชนี่จึงเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้เป็นอย่างดียิ่งกว่าการตอบบุญแทนคุณอย่างอื่น ก็ S <S <an other> เพียงแต่ไปอตอบบุญแทนคุณด้วยให้ข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าห่มที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะมันก็ช่วยได้แต่เพียงในชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เท่านั้นแต่ช่วยไม่ได้ทางจิตใจไม่สามารถจะไปสั่งสอนพ่อแม่ให้ละชั่วทำดีได้อย่างนี้ไม่ ไอ้ลูกที่อยู่คลองเรือนจะไปสอนพ่อสอนแม่นั้นพ่อแม่ไม่ยอมเชื่อแอืวเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าลูกคนใดได้เข้ามาบวชแล้วอย่างนี้ได้ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยประพฤติดีจนว่าทำให้พ่อแม่ยินดีเข้ารบับถือได้แล้วไอ้ลูกคูนั้นไปสั่งสอนพ่อแม่นี่พ่อแม่ย่อมฟังนะ,อ,ะอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดี การบวชในพระพุทธศาสนานี่นะมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็เพื่อชำระกิเลสบาปธรรมให้บาวางออกไปจากจิตใจของตนอย่างที่สองก็เพื่อตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาหรือว่าลุงป้าหน้าอาวงศาคณาญาติตลอดถึง หายกไทยกาผู้อุปถัมภำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ดังกล่าวมานั้นนี่ถ้าว่าเราประพฤติดีประพฤติชอบตั้งอยู่ในธรรมวินัยด้วยดีบุญกุศลอย่อมเจริญขึ้นมากเมื่อเรามีบุญแล้วเราก็แบ่งบุญนี่แหละให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเช่นนั้นมันก็จึงเรียกว่าบวชมาเพื่อตอบบุญแทนคุณหรือว่า บวชมาให้มารดาบิดานั้นสมอยู่ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี้แล้วคำว่าบวชให้มารดาบิดาไม่มีความหมายอะไรเลยแม่แต่ให้ตัวเองก็ไม่ได้แต่แม่ตนจะสร้างเอาบุญกุศลให้แก่ตนของตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงต่อธรรมวินัยไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจการภาวนานี่ก็คงจะพากันเข้าใจแล้วได้มาอบรมเป็นหนา้าคือแล้วฝึกหัดกันมาแล้วพอสมควรทีเดียวอะนี่เพราะฉะนั้นก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่ตอไปด้วยความไม่ประมาท ขอจบลงเพียงเท่านี้